นี่มโนรามารตีใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะพี่แหม หญิงนะเราเนี่ย คนเรานะคะ ถ้าไม่หยุดนิ่ง โอกาสมาแน่นอน ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็ไม่อยากล้างหน้าไม่อยากเปลี่ยนชุดเนาะ ดื่มน้ำดื่มชาพักผ่อนแล้วเราก็มาต่อเลยนะคะว่าแม่มจะได้ไปเวทีใหญ่นี้หรือไม่ไปยังไงนะคะ ใครที่ฟังแล้วหรือแหม่มเคยเล่าไปแล้วก็ผ่านได้นะคะ แหม่มก็อยากจะเล่าต่อเนื่องให้จบเรื่องราวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แหม่มก็ได้แสดงที่เมืองใกล้เคียงเนี่ยหลายเวทีแล้วนะ ร่วมทั้ง พี่คนตรังด้วยกัน รวมทั้งน้องเจมด้วยนะคะ ได้ไปออกงานบางงานเราก็ได้ค่าขนมค่ารถค่า เสียเวลาบ้างนะคะ บางงานเขาก็ให้นะงานฝรั่งนะ มีงานฝรั่งอยู่งานหนึ่งที่เราไปนะ เราไปแสดงที่ในห้างนะคะ ทุกคนห้างใหญ่ของเมืองนะ เราไปแสดงกันสามคนค่ะ ก็มีมีน้องเจมด้วย แล้วก็มีพี่ คนตรังด้วยนะคะ แล้วก็มีแหม่มเนาะ เราก็ได้ค่าขนมค่าน้ำมันรถมาด้วยนะคะ ทุกคนในตอนนั้น โอ้โห ครั้งแรกที่ได้ดีใจมากๆเลย แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ ทีนี้วันหนึ่งแหม่มก็บอกพี่คนที่จัดงานครั้งแรกที่ชวนแหม่มไปแกะสลักเนี่ยนะคะ ส่วนโนราเนี่ยแหม่มเป็นคนเสนอพี่เขาเองว่าแหม่มร่วมงานปีหน้าเนี่ยแหม่มจะรำโนรานะ พี่เขาก็ดีใจมาก อะไรที่เข้ามาใหม่ๆบนเวทีหรือในงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เหมือนเดิมในแต่แต่ละปีนะ คนก็จะได้กลับมาทุกๆปี ทีนี้ แหม่มก็ไปบอกเขาว่าพี่ พี่ พี่ส่งโนราไปเวทีใหญ่หน่อยสิ อยากไปเวทีใหญ่ คือตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่เราก็ไม่มีสังกัด แล้วทีนี้เราเริ่มที่เวทีงานของเขาเนี่ย ก็คิดว่าเขามี connection เขาก็ติดต่อได้ เขาถามได้ว่าให้เราไปแสดงบนเวทีนี้ได้อะไรเงี้ย แล้วเราไม่มี connection เราไม่รู้จักใคร เราไม่รู้จะเริ่มยังไงที่จะไปเวทีนี้ แล้วเราอยู่กันคนละแคว้น อยู่กันไกลมากหลายร้อยกิโลเมตรนะคะ ไปยังไงเนาะ แล้วแหม่มก็ไปเที่ยวที่งานนี้นะคะ ไปดูงานไปเที่ยวโอ้ว้าวมาก แล้วก็ใฝ่ฝันมากเลยอยากจะขึ้นไปรำบนเวทีนี้ เพราะว่าเป็นเวทีใหญ่แล้วคนเยอะ คือแบบอยากแจ้งเกิด เออ อยากแจ้งเกิดที่เวทีนั้นด้วยอะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ใช่แค่นี้ แล้วพี่เขาก็บอกว่า โอ๊ย อย่าไปฝันเถอะ อย่าไปคิดเถอะ เวทีใหญ่ ให้เขาทำไป ให้คนใหญ่คนโตคนดังก็ทำไป เราทำแค่นี้แหละ เราพอใจอยู่แค่นี้ แหม่มก็คิดในใจ โอ้ มันก็พอใจอะนะ แต่ แต่อยากโตอะ เราอยากไปอีกอะ เหมือนแหม่มทำ YouTube นี่แหละ พอได้พันก็อยากได้หมื่น พอได้หมื่นก็อยากได้แสน พอได้แสนก็อยากได้ล้านอะ ใช่ไหม คนเรามันก็ต้องคิดก้าวหน้า ต้องคิดไปข้างหน้า แล้วพี่เขาก็บอก โอ้ย อย่าไปคิดมากเลย อย่าไปคิด มันไกลเกินตัว มันใหญ่เกินเรา เราแสดงอยู่แถวนี้แหละ เราเป็นแม่บ้าน แล้วพี่เขาชอบย้ำมากเลยว่าแม่บ้าน เพราะว่าเขาเรียกกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มแม่บ้าน ทีนี้บางทีเนี่ยทุกคน การพูดของเราเนี่ยมันก็มีผลนะคะ เราจะพูดให้ดีให้บวก ชีวิตเราก็ดีก็บวก เราจะพูดให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรให้น้อยๆ ชีวิตมันก็น้อยๆอยู่แค่นั้นอะคือแม่บ้านไม่ได้ดูถูกแม่บ้านนะแต่แต่คิดดูเราแม่บ้านอะทำแบบแม่บ้านอะง่ายๆแบบแม่บ้านอะอยู่แบบแม่บ้านอะเนี่ยฟังสำเนียงแม่บ้านแม่บ้าน
แม่บ้าน
คือทำไมเราจะไปให้ไกลกว่านั้นไม่ได้ คือบอกแม่บ้านก็ได้แต่แบบแม่บ้านอินเตอร์เออแม่บ้านยุคใหม่ แม่บ้านอะไรอีกแม่บ้านทันสมัยเนี่ยเห็นไหม เราสามารถพัฒนาคำพูดได้อะทำไมแบบเราอยู่กันแบบแม่บ้านอะหรือว่าเราอยู่กันแบบแม่บ้านอินเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พอพี่เขาบอกอย่างนั้นแหม่มก็อ๋อเออเออเออเขาไม่อยากไปเนาะเราก็คอยหาทางไปเอาเองละกัน แหม่มก็ไม่ได้ทิ้งความคิดที่จะไปเวทีใหญ่นี้เลยแต่ก็ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรไม่ได้ไป แต่ก็ไม่ได้ไปคะยั้นคะยอใครให้พาไปนะคะก็รอจังหวะและโอกาส คนเรานะคะถ้าไม่หยุดนิ่งโอกาสมาแน่นอน ถ้าไม่ทิ้งเสียก่อนไม่เลิกล้มความตั้งใจเสียก่อนโอกาสนั้นมาแน่นอนทุกคน แล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาจริงๆนะคะ แหม่มไปเที่ยวงานลอยกระทงที่เมืองหนึ่งไม่ใช่เมืองที่แหม่มอยู่นะตอนนั้นก็ชวนไปไหนแหม่มก็จะไปกับลุงนะคะลุงก็พาไป ก็ไปเดินเที่ยวในงานแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทักแหม่มแบบน้ำเสียงไม่พอใจน้ำเสียงดุ นะคะแล้วก็บอกว่า นี่เหรอมโนรา ใช่มโนรามารตีไหมเนี่ยคือแหม่มชื่อเล่นมารตีนะคะแต่แหม่มชอบแทนตัวเองว่าจันสุดาจริงๆแล้วแหม่มอยากชื่อเดียวนะจันสุดาจบไปเลยไม่ต้องมีหลายชื่อเนาะนี่มโนรามารตีใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะพี่แหมแหม หญิงนะเราเนี่ยฉันติดต่อไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่รับงานฉันเออจะได้รู้ไว้ ฮะ พี่เราไม่เคยเจอกันเลย พี่ชื่ออะไรคะ พี่ติดต่อมาตอนไหน คือโนรา มารตีเนี่ยไม่เคยปฏิเสธงานเลยนะคะพี่ คือคืองานไหนที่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 พี่พูดเนี่ยงานไหน ก็งานไหนล่ะงานฉันน่ะที่สนามฟุตบอลน่ะที่ฉันจัดทุกปีอ่ะเน่งานฉันเล็กละสิเธอถึงปฏิเสธ คนใต้ด้วยกันนะเนี่ยเนี่ยฉันก็คนใต้นะเนี่ยฉันอยากให้เธอไปรำเนี่ย พี่งานสนามฟุตบอลตรงไหนที่ไหนพี่คนใต้เหรอคะดีใจมากเลยที่เจอคนใต้แต่ไม่มีไม่มีใครติดต่อให้ไปแสดงที่สนามฟุตบอลนะพี่ก็ติดต่อผ่านเอ่อติดต่อผ่านหัวหน้ากลุ่มเธอไงเขาบอกว่าเธอไม่รับงานนี้เธอไม่ว่าง ใครคือหัวหน้ากลุ่ม พี่ โนรานี้ไม่มีสังกัด ฉายเดียว รับงานเองรำเอง แสดงเองไปเองมาเองพี่ไม่มีสังกัด ไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายไหนเลย อ้าวเหรอก็นึกว่าอยู่กับกลุ่มเขาก็นึกว่าเอ่อต้องผ่านเขาอ่ะฉันติดต่อไปทางเขาแล้วเขาบอกว่าเธอไม่ว่างเธอไม่ว่างติดต่อไปกี่ครั้งก็ไม่ว่างฉันก็เลยคิดว่าเธอคงไม่มาหรอกงานฉันมันกระจอก พี่ไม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 ่เอาใหม่เอาใหม่พี่ติดต่อมาใหม่นะคะงานต่อไปเมื่อไหร่บอกมาเลยยินดีมากๆค่ะพี่ จากนั้นก็พูดคุยกันแนะนำสามีให้รู้จักกันแล้วก็แรงใต้กันวันนั้นนะคะงานลอยกระทงไม่ได้ลอยกระทงสรุปไปเมากันเรื่องโนราค่ะ จากนั้นก็ได้ไปรำที่งานพี่เขาแล้วพี่เขาบอกจุดประสงค์มาอันนี้ก็เคยเล่าไปแล้วเนาะ พี่เขาก็บอกจุดประสงค์มาว่าเขามาอยู่ที่นี่ยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วก่อนที่จะมาเนี่ยเขาได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่าถ้าเกิดเขาได้แต่งงานกับฝรั่งคนนี้แล้วฝรั่งคนนี้รับลูกสามคนเข้ามาด้วยเนี่ยเขาก็จะรำโนราแก้บนแล้วหลังจากนั้นเขาไม่มีโอกาสได้กลับเมืองไทยอีกเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะรำโนราแก้บนได้อย่างไรแล้วเมื่อเอ่อได้ยินว่าที่นี่มีโนราเขาก็อยากจะรับไปรำที่บ้านเขาที่เยอรมันเพื่อที่จะได้ ขาดกันกับที่เขาเขาบนเอาไว้ จากนั้นแหม่มก็ได้ไปรำให้เขานะคะแล้วก็โทรถามที่บ้านถามแม่ว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างเพราะพี่เขาบอกว่าเขาบนเอาไว้แต่เขาก็แบบบนปากเปล่าอะนะบอกว่าเออถ้าเกิดฉันทำอันนั้นอันนี้สำเร็จเนี่ยฉันจะรับโนรามารำที่บ้านแต่ทีนี้เขาไม่มีโอกาสได้กลับไปเมืองไทยก็เลย ทำตรงนี้ได้ไหมแม่ก็บอกก็บอกว่าได้ก็เขาบอกว่ารับโนรามารำเราก็เป็นโนราเราก็ไปรำให้เขา ถ้าเกิดเขาจัดผ่านมาให้เราได้อย่างที่เราขอมันก็จะยิ่งดีถ้าเกิดไม่ได้ก็เอาเท่าที่เขาจัดได้อ่ะก็บอกมาว่าดอกไม้ธูปเทียนข้าวตอกเอ่อเงินค่าครูค่าครูอะไรก็ว่าไป เขาก็จัดมาให้ครบแม้กระทั่งหมากพลู เป็นอะไรที่แบบว้าวว้าวมากเลยวันนั้นโนราแสดงได้ดีมากเพราะได้กินหมากกินพลูทุกคน <laughs> แต่เหล้าขาวไม่ไม่ไม่กินค่ะหมากพลูนะคะทุกคน สุดยอดมากวันนั้นแล้วก็เป็นที่รู้จักขึ้นไปอีกนะคะแล้ว พี่คนนี้ เขาเป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่งานใหญ่ที่เมืองบาดฮัมบวร์กซึ่งแหม่มก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน แล้วหลายๆคนที่เป็นลูกค้าหรือเป็นแม่ค้าด้วยกันรู้จักพี่คนนี้ดีทุกปีเขาจะไปขายของที่นั่น พอแหม่มรำให้พี่เขาเสร็จปุ๊บพี่เขาถามว่า จันสุดาเธอสนใจจะไปเวทีใหญ่ไหม เวทีไหนหรอพี่ก็เวทีใหญ่ที่สุดที่เยอรมันไงถ้าเธอสนใจ ฉันช่วยเธอได้ โอ้โห หัวใจพองโตอยากจะกรี๊ดแล้วก็เต้นเต้นเต้นเต่งตึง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 รอมานานแล้วรอมานานแล้วนี่ไงมันมาถึงแล้วโอกาสจันสุดาพี่อุ้ยถามกี่ครั้งก็จะตอบคำเดิมเลยว่าอยากมากพี่อยากไปอยากไปมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อใครไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่าที่งานเนี้ยเขาจะรับแบบตัวแทนสมาคมเขาจะรับแบบตัวแทนกลุ่มหรืออะไรเนี่ยทีนี้เราเนี่ยไม่มีสังกัดไม่มีค่ายไม่มีสมาคมเนี่ยเราอยากจะไปแสดงเราไม่รู้ว่าจะเอาชื่อใครไปอ้างเอาสมาคมไหนไปอ้าง พี่เขาก็บอก งั้นเดี๋ยวฉันจัดให้ พี่เขาก็โทรถามคนโน้นคนนี้แล้วเขาก็ไปถามป้าปุ๋ย ป้าปุ๋ยเป็นประธานสมาคม สมาคมใหญ่ที่เยอรมันนะคะ ในช่วงนั้นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ป้าปุ๋ยเขาได้ออกจากสมาคมนั้นมาแล้ว ป้าปุ๋ยก็เป็นประธานสมาคมใหญ่สมาคมหนึ่งที่เยอรมัน แล้วพี่คนนี้ได้ติดต่อป้าปุ๋ยไปว่า ปีนี้จะส่ง นางรำอะไรบ้างสนใจโนราไหมป้าปุ๋ยก็กรี๊ดวีดไว้เลยเพราะว่าป้าปุ๋ยเขาชอบอะไรที่ใหม่ๆเหมือนกันเพราะว่าป้าเขาส่งเด็กทุกปีพี่คนนี้ก็บรรยายเลยค่ะแม่คนใต้ด้วยกันเนาะบรรยายโอ้โหโนรานี้ดีโนรานี้สุดยอดมากเลยเขาแสดงกันสองคนกับเพื่อนเขาแล้วก็มีลูกชายก็ด้วยนะจะจัดชุดเล็กชุดใหญ่บอกเขาได้เลยโน่นนี่นั่นป้าปุ๋ยก็ดีใจแล้วก็โทรมาหาจันสุดาเขาแทนตัวเองว่าพี่แต่แหม่มเรียกเขาว่าป้า เพราะว่าเรียกตามน้องเจมสอนให้น้องเจมเรียกป้าปุ๋ยก็เรียกป้าปุ๋ยตามป้าปุ๋ยนะคะ ป้าปุ๋ยเนี่ยแหม่มเอ่ยชื่อได้เพราะว่าป้าปุ๋ยเนี่ยอนุญาตนะคะแหม่มเคยคุยกับป้าก็แล้วว่าจะเล่าเรื่องนี้แล้วป้าก็บอกว่าตามสบายยินดีเลยอย่าลืมอย่าลืมให้เครดิตฉันด้วยล่ะ <laughs> ป้าชอบป้าบอกอย่างนี้โอเคตอนนี้แหม่มเล่าเรื่องป้าแล้วนะโอเค เอ่อป้าปุ๋ยโทรมาโอ้โหเสียงป้า สั่นนะ เสียงป้าดุมาก เสียงใหญ่เสียงดุ เสียงชัดเจนไม่มีคะไม่มีขาน้องคะสนใจไหมคะจะมารำที่นี่นะคะเดี๋ยวพี่จะจัดการอย่างง้นอย่างนี้ให้น้องว่ายังไงคะไม่ใช่ ไอ้หนูเนี่ยพี่ได้รับเอ่อเบอร์โทรมาจากคนนั้นคนนี้เนี่ยไอ้ติดต่อมาเขาบอกว่าหนูรำโนราได้ใช่ไหม ค่ะ เอ่อ เนี่ยฉันอยากจะให้มารำที่นี่อ่ะที่งานบาทฮัมเบิร์กเนี่ยปีนี้เนี่ยสนใจไหมพอจะมีเวลาไหมแล้วคิดเงินยังไงอะไรต่างๆถามมา คิดเงิน คิดเงินยังไง ยังไม่เคยได้ยินคำนี้เลยคิดเงินยังไงหมายถึงเงินค่าอะไรอ่ะ เงินค่าตัวเหรอเงินค่ารถเงินค่าอยู่ค่ากินหรือเงินอะไรเออเออเออ คิดยังไงเงินเงินอะไรเหรอคะเงินอะไรเหรอคะพี่ เอาก็คิดมาสิค่าเดินทางอ่ะคิดยังไงมากันกี่คนแล้วเดี๋ยวเออฉันจะจัดที่หลับที่นอนให้เนี่ยโรงแรมก็แถวเนี้ยจะบุ๊กโรงแรมให้แล้วฉันต้องการรู้ค่าใช้จ่ายของเธอฉันจะได้จัดการถูก โอ้ ที่รำมากี่เวทีเนี่ยออกเงินเองหมดเลยนะ มีงานนี้บอกว่าให้ค่าเดินทางแล้วก็ให้อยู่โรงแรมด้วยตายแล้วทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกทำยังไงดีลุงลุงเออหนูหนูโทรกลับได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาแป๊บนึงค่ะ <laughs> ตื่นเต้นลุงลุงตายแล้วลุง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 มีคนโทรมาลุงเอาใจใจเย็นๆใจเย็นๆจันสุดาใครโทรมาแล้วก็เล่าให้ลุงฟังว่าเนี่ยเมื่อกี้คนนั้นโทรมาบอกว่าติดต่อให้ไปรำงานใหญ่งานใหญ่ที่ฉันใฝ่ฝันอยากจะไปงานบาทฮัมบวร์กแล้วเขาก็ถามด้วยว่าค่ารถเท่าไหร่ค่าเดินทางเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะได้จัดการถูกเพราะเขาก็ไม่ได้บุ๊กเราคนเดียวเขาก็มีคนมารำหลายคน โหลุงก็ดีใจด้วยนะคะเอาไงดีแล้วก็ติดต่อพี่ที่รำด้วยกันนะพี่เราได้งานแล้วพี่เราได้ขึ้นเวทีใหญ่แล้วเวทีบาททำบกที่เราใฝ่ฝันพี่เราได้แล้วเอายังไงพี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยโอ้โหเสร็จสับเรียบร้อยก็คุยกันว่าเออ ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีเรียกเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้ไปงานนี้ เรียกน้อยเดี๋ยวเขาจะว่าโง่เฮ้ยทำไมเรียกน้อยจังไม่รู้ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ถามลุงลุงก็บอกแต่เขาบอกว่าค่ารถก็ค่ารถนะเติมน้ำมันหนึ่งถังแปดสิบกลับไปกลับ ก็ร้อยหกสิบอ่ะบอกเขาร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหรือลุง แล้วแล้วที่อยู่ที่กินที่พักอ่ะ เอาเราก็ไปเองเราก็จ่ายเองก็ได้เนี่ยเพราะว่าลุงก็จะเป็นคนขับรถให้เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพี่อีกคนนึงยังไงเขาก็ไปอยู่แล้วเขาชอบไปเที่ยวงานนี้ทุกปีแล้วก็ไปค้างคืนด้วยมันสนุกจริงๆงานนี้ทุกคน น่าเสียดายเนาะที่สองปีแล้วไม่มี ทีนี้ก็โทรกลับไปหาป้าปุ้ยป้าปุ้ยตกลงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ร้อยห้าสิบป้าปุ้ยบอกเออตกลงได้เลยเดี๋ยวฉันจะบุ๊กโรงแรมให้เธอไม่ต้องจ่ายโรงแรมเดี๋ยวฉันจัดการเองแต่ว่าต้องแชร์แชร์กันอยู่กับนางรำคนอื่นกับนักแสดงคนอื่นนะไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่หนูอ่ะสามีไปด้วยป้าหนูจ่ายเองได้ค่าห้องอ่ะเพราะว่าสามีต้องขับรถไปให้หนูแล้วต้องช่วยขนของเพราะหนูมีอุปกรณ์แล้วก็ลูกด้วยอะไรด้วย คือน้องเจมส์ด้วย โอเคไม่มีปัญหางั้นมาเดี๋ยวป้าจัดการให้คือตอนนั้นเขาเรียกพี่พี่จัดการให้ สรุปแล้วนะเราได้งานนี้แล้วเราก็มาฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยนะกับพี่นะแล้วก็กับน้องเจมส์นะฝึกซ้อมอย่างหนักงานนี้เราต้อง ไม่พลาดงานนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดเราแบบโอ๊ยไม่รู้จะจะเอายังไงอะให้มันว้าวให้ได้อะแล้วป้าก็เน้นมากเลยนะอย่าทำให้ฉันเสียหน้านะฉันเป็นคนที่ไม่ชอบเสียหน้าฉันเป็นคนชอบได้หน้าเออวะยังไงวะป้านี่ก็กดดันแล้วเสียงป้าดุเราไม่เคยเจอป้ามาก่อนเสียงป้าดุมากเสียงป้าดุมากแล้วป้าป้าเขาเป็นล่ามเป็นประธานสมาคมคือเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็หลายคนนับถือเนาะ โอเคต้องทำให้ดีอะหลายคนจ้องเราอยู่แล้วเป็นครั้งแรกที่มีโนราขึ้นแสดงอะไม่เคยมีมาก่อนอะเราไปบุกเบิกเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแบกความเขาเรียกอะไรอะแบกความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรับผิดชอบใช่ไหมแบบความแบกความหวังเออเราต้องแบกความหวังที่คนจะดูคนจะเห็นเลยโดยเฉพาะป้าที่ติดต่อมาเนี่ย ให้เขาดูแล้วสุขใจดูแล้วภูมิใจดูแล้วดีใจแล้วที่สำคัญดูแล้วบุ๊กเราต่อ บุ๊กเราแสดงปีต่อต่อไปนะคะทุกคนสรุปว่าเล่าไปเล่ามาเล่าเยอะเล่ายาวแล้ววันนั้นก็มาถึงทุกคนเราก็ได้เดินทางไปโอ้ด้วยความตื่นเต้นเราเดินทางไปล่วงหน้าหนึ่งวัน บอกเลยว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ส่วนพี่ที่รำด้วยกันบอกว่าไม่ฉันไม่ไปก่อนล่วงหน้าเพราะว่าสามีฉันจะไปด้วยเขาทำงาน ต้องรอเขาแล้วงานเนี่ยเราต้องแสดงวันเสาร์กับวันอาทิตย์ทีนี้แม่ไปวันศุกร์เลยจ้าบอกแล้ววันลงทุนไปวันศุกร์ตอนเย็นๆ ทีนี้วันนั้นรู้สึกว่าจะไปถึงบ่ายสามตื่นเต้นมากคนไหนว่าป้าปุ้ยคนไหนคนไหนคนไหน เขาก็บอกว่าเออหน้าตาเป็นยังไงไปหาพี่คนนี้ก่อนที่ติดต่อให้เราได้รู้จักกับป้าปุ้ยเนี่ยนะเขาขายของอยู่ที่นั่น พี่หนูมาแล้วเนี่ยคนไหนอะป้าปุ้ยอะหนูได้ยินแต่เสียงแต่หนูไม่รู้ว่าเขาคนไหนอ่ะอ่ะมาแล้วเหรอเออมาจันสุดาเดี๋ยวฉันจะพาไป พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนี่ไงโนรามาแล้วโนรามาแล้ว นี่เหรอป้าปุ้ย โอ้ เสียงดุมาก หน้าก็ดุด้วยตัวป้าก็ใหญ่มากโอ้ถ้าล้มทับมานี่แบนแต่เลยนะแกจันสุดา ป้าเนี่ยนะปากร้ายใจดี ใจดีป้าปุ๋ยปากร้ายใจดีแล้วไอ้หนูมาแล้วเหรอมานี่มานี่มาช่วยป้าก่อนมายกนี่นี่นี่ก่อนเอ้าป้าเรายังไม่ได้คุยเรื่องการแสดงกันเลยเป็นยังไงไม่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 เรามาทำอันนี้กันก่อน คือก่อนงานเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมกันมีการคุยกันแล้วก็มีท่านทูตมาท่านกงสุลมาอะไรต่างๆนะคะก็เข้าไปนั่งประชุมกันก่อน จากนั้นก็เออ ป้าแล้วเอาไงเออค่อยค่อยว่ากันโปรแกรมนี่โปรแกรมอยู่ตรงโน้นนะไปอ่านไปอ่านไปอ่านของหนูเอ่อออกกี่โมงกี่โมงนะอย่าทำให้ฉันเสียหน้านะ <laughs> ย้ำอีกแล้วย้ำอีกแล้วอย่าทำให้ฉันเสียหน้านะ ค่ะป้า รู้สึกว่ากดดัน การแสดงของเราที่เตรียมมาเนี่ยมันจะดีพอไหมสำหรับคนดูสำหรับป้าปุ้ยหรือว่าสำหรับเราเอง แล้วเพลงที่เราเตรียมมาเนี่ยมันจะดังไหมมันจะติดไหมมันจะอะไรไหมกดดันมากแล้วลุง ลุงผู้น่ารักของแหม่ม เตรียมทั้งซีดีธรรมดาเตรียมทั้ง เอ็ม พี สาม เตรียมทั้งเรดิโอเตรียมหมดเผื่อหมดเตรียมทั้งโน้ตบุ๊กของตัวเองด้วยว่าถ้าอันนี้ไม่ติดอันนั้นต้องติดอันนั้นไม่ติดอันนี้ต้องติดก็คือมันต้องมีสักหนึ่งอันแหละที่ใช้ได้อะถ้าอันไหนมันถ้าอันหนึ่งอันใดใช้ไม่ได้มันต้องมีคือแกเตรียมพร้อมว่างานนี้เราต้องได้ขึ้นและต้องได้เกิดงานนี้แน่ๆนะ สรุปแล้วก็เช้าวันต่อมา โคตรตื่นเต้นเลยใช้คำไม่เพราะมันโคตรตื่นเต้นจริงๆอะแล้วเราก็ได้พักโรงแรมที่ดีมากๆเลยนะคะป้าจัดโรงแรมให้เราดีที่ไม่ไกลเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วจะได้เดินข้ามเดินลัดสวนลัดสนามมาขึ้นเวทีได้หรือเราแบกกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าชุดของเราเนี่ยมาหลังเวทีได้มาแต่งตัวแล้วก็ขึ้นเวทีได้เลยป้าก็เลยจัดโรงแรมที่มันไม่ไกลเวทีให้เราซึ่งเวทีนี้นะตั้งอยู่กลางสวนสาธารณะนะคะเป็นสวนใหญ่มากแล้วสวนนี้นะคะถ้าใครอยู่ที่นี่ก็อาจจะเคยได้ยินสวนนี้มีรูปปั้นเสด็จพ่อรอห้าแล้วก็มีศาลาไทยอยู่ในสวนนี้ด้วยแล้ว ท่านกงสุลฟรังก์เฟิร์ตนะคะกับ หน่วยงานของเยอรมันเนี่ยรวมกันนะคะหน่วยงานของเยอรมันที่เมืองบาดฮัมเบิร์กนะรวมกันจัดงานนี้นะคะซึ่งงานเป็นงานใหญ่จริงๆสรุปแล้วเมื่อถึงวันงานนะคะเราได้ขึ้นเวทีนั้นครั้งแรกนะคะ ปีเอ่อ ปีอะไรอะจำไม่ได้อะทุกคนมันนานมากเลยว่ะประมาณนั้นแหละก็ได้ขึ้นเวทีนั้นเวทีครั้งแรก ตื่นเต้นมาก มากจนปากแห้งคอแห้งมากจนสั่นไม่เคยมากขนาดนั้นมาก่อนคือคือเขาตั้งความหวังไว้ไว้มากนะเพราะว่าโนราเนี่ยยังไม่เคยไปแสดงแล้วก็พี่คนที่ชักจูงเราไปอ่ะโฆษณาไว้เยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ใครคนหนึ่งคนใดผิดหวังไม่ได้เลยแล้วลุงด้วยนะคะอุตส่าห์ขับรถทำเพลงอะไรให้เราต่างๆเราก็เอาเทปชุดแรกนั่นแหละค่ะไปแสดงที่งานนั้น แล้วก็แสดงสองรอบสองชุด เป็นอะไรที่ ที่บอกความรู้สึกไม่ถูกเลยค่ะเป็นอะไรที่ที่สุดของชีวิตโนราคนนี้เลยสายตาที่จ้องมองเราเสียงปรบมือที่กรี๊ดกราดเกรียวกราวเสียงชมจากป้าปุ้ยที่รับเราไปแสดงบอกว่าไม่ผิดหวังเลยไม่ผิดหวังเลยแล้วก็คุณภาพตามที่ แม่ค้าที่ติดต่อให้แกเนี่ยบอกทุกอย่างงานแสดงของเราประสบความสำเร็จมากถึงมากที่สุดในวันนั้นเลยนะคะ เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มปลื้มใจให้กับเราให้กับคนดูให้กับทุกคนเลยนะคะมันมันบอกความรู้สึกไม่ถูกและนั่นก็เป็นจุดเกิดอีกครั้งหนึ่งของโนราจันสุดาหรือว่าโนรามาราตีนะคะต่อจากนั้นก็มีคนเห็นเราแล้วก็ได้บุ๊กเราไปหลากหลายงานนะคะไปเบอร์ลินไปงานท่านทูตทหารไปถึงโมนาโคนะคะแล้วก็ไปอีกหลายๆที่ที่แหม่มจำไม่ได้นะคะทั้งแสดงเดี่ยวแสดงคู่กับพี่อีกคนนึงแสดงกับน้องเจมส์ หลากหลายมากเลยทั้งงานเล็กงานใหญ่และนี่ก็คือเรื่องราวของโนรามาราตีหรือว่าโนราจันสุดานะคะที่อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังยาวมากๆแต่ชีวิตความเป็นจริงมันยาวกว่านี้แหม่มก็พยายามตัดพยายามย่ออยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะก็อยากจะมาเล่ามาแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่คิดจะเดินหน้าไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าเรื่องอะไรนะทุกคนถ้าเราไม่หยุด เราไม่ท้อเราไม่ถอยเราทำได้แน่นอนค่ะ ทุกเรื่องเลยทุกคนมันอาจจะช้ามันอาจจะใช้เวลามันอาจจะต้องรอโอกาสหรือว่า อะไรก็แล้วแต่แต่อย่างหนึ่ง เรากำหนดได้ค่ะคือเราไม่ทิ้งความพยายามไม่ทิ้งความตั้งใจและความสำเร็จนั้นมาแน่นอนทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์ดีๆกดไลค์กดติดตามให้แหม่มนะคะขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จขอให้ก้าวหน้านะคะทุกคนคลิปนี้แหม่มก็ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้หรือหลายๆคลิปของแหม่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลืมค่ะก่อนปิดกล้องนะคะแหม่มก็ ขอขอบคุณพี่นุชนะคะ แม่ค้าคนนั้นที่บาทฮัมเบิร์ก แล้วก็ขอบคุณป้าปุ๋ยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่จัดงานวัฒนธรรมเอเชียนะคะ ที่ทำให้แหม่มได้ขึ้นไปบนเวทีนั้นเวทีแรก แล้วก็ขอบคุณพี่พานะคะ ที่ได้รำคู่กันมาหลายปีเลยนะคะ ขอบคุณน้องเจมส์ที่รำคู่กับมาม่าไม่ว่าจะให้แสดงอะไรน้องเจมส์ทำได้หมด ขอบคุณลุงที่พาไปทุกงานทุกที่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้แหม่มเล่าเรื่องนี้แล้วก็หลายๆเรื่องนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ